สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ใน อ๊อบบี้ Towers นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Obby Tower แก้เครียดนะอ่าโอเค ก็มานั่งเล่นแก้เครียดไป วันนี้ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ ก็ขึ้น yes sir ใครมันตก อืม ตกพื้นเลย เอาหลบได้เฉยเลย Yes bro ใช่ครับทุกคน ผมต้องกลับอีกแล้ว yeah ผมต้องกลับ ไม่เป็นไร จิบจิบขึ้นใหม่ก็ได้ ถึงแล้ว ได้เวลาไปแบบสปีด Yes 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 อ่ะ Yes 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 Oh my god เอาละทุกคนผมก็จะเปิดชิปบล็อกในการเล่นแล้วนะ เปิดเอาโหมดเอาจริงละชิปบล็อกเอาละว้าว ผมลองไปเล่นแมปสองดูดีกว่า คือยังไง Tap to Tower สองอืมโอเค ว้าว ว้าว ที่ไหนอีกวะเนี่ย อืม รู้สึก tower ใหม่เลยฮะ Green Hand แล้วไงวะ Tower of Lee เกจ้า เกือบตาย ไปค่อยๆขึ้น yes yes เปิดที่บล็อกแล้วก็กระโดด ไม่เป็นไร กระโดดไป ไปดีกว่า ว้าว เกือบตุย ลาลาลา รู้นะเนี่ยพื้นหายได้ด้วย แบบนี้รู้สึกเขาสร้างดีกว่าแมปเก่า โคตรชิล หลบได้อะครับ แล้วไงอะคุณพี่ What the hell bro เออตกไป What the hell ผมว่าแมป tower นี้ไม่เหมาะสำหรับผม แต่ไม่เป็นไร เล่นไปเถอะ ไป ไม่เป็นไรปีนขึ้นตรงนี้ก็ได้ ก็ดีเหมือนกันนะ Yes รู้สึกว่าไม่ต้องเปิดชิปบอกก็ได้นะเอาตรงๆฟุบ โอเคสงสัยคงต้องเปิดแล้วล่ะ ไป กระโดด อย่าหัว โว้ โว้ ว้ายเยี่ย ไม่เป็นไร ใครมันตก มานี่เลย ไอคนนี้ใช่ไหมเนี่ย คนนี้ใช่ไหม ไอเอ็กซ์ต้าอะไรเนี่ย ตบคืนเลย จ้ะ มาดิ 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 แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ ใครกลัว นี่ เดี๋ยวตบคืนเลย พุชชับปุ๊บ อืม อืม มาดิ คนเอ็กซ์ต้าเหรอวะ แล้วไงล่ะวุจะปุ๊บปุ๊บ วู้ โอ้ เขาผ่านไปกันได้ยังไง โอเค ไปได้แล้ว ว้า กับตุย อ๋อ ต้องอย่างนี้ ว้าว มันเล่นอย่างนี้ อ๋อ ไปดีกว่า อึบอึด อึบอึด yes ทางไหนอะ อ๋อ ทางนี้ yes yes โอ้ โอ้ ตรงนี้ต้องแก้กันนี่วะ yeah เขาเหยียบด้วยว่ะ เหยียบมากใช่ไหม yes yes โอเค โอเค What the hell ค่อยๆไป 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 Yeah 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 yes yo oh. Give me hand bro give me the hand yeah โอ้ยแหลก ว้าวเกือบ เกือบตุ้ย อย่ามอง อะ ใครมันตกวะ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จำได้อยู่ทางนี้ทางนี้ ว้าว ลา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  มีคอนยังอยู่อีกเหรอ ว้า ตาย โอเค ยาฮู อืม กี่ชั้นวะน่ะอีกยาวไกล ทางช่างอีกยาวไกลซะเหลือเกิน เย้ กระโดดไม่ถึง เดินข้ามไปแบบ in real life ใครมันกระโดดทางนี้อะไรวะเนี่ย ไป go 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 give me here bro give me the here โอเคถนัดขึ้นเยอะเลย นี่แบบนี้ดีกว่า โย โย ใครมันเร็วขนาดนั้นวะน่ะ ฟุจะ โอ้ยเกือบตาย วัชจะพุจะ What the hell What the yeah ว้าว ขอบคุณที่ตบ ตบขึ้นมาก็ดีสิครับ ตบขึ้นมาก็ดีสิไอ้เขียว ไปไกลๆเลยไป พุจะพุจะ โอเค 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 อะไรวะเนี่ยยืนบนอากาศได้ Roblox เป็นเกมที่ดีซะเหลือเกิน อือฮึ จ้า ปุ๊บปุ๊บ ว้าว โคตรดี เลเวลอย่างดี กระโดดแบบโคตรเร็ว ขึ้นมานี่เลยเพื่อน ไป ตบ ตบสิวะเออ ใครมันตบกันอยู่ด้านบน มานี่เลย ไปไกลๆ ไม่ต้องมาไม่ต้องมายุ่ง กับฉัน นะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มคนนั้นมันไม่รู้จักแล้ว ไอ้เลสแล้วไงล่ะ ชิป อืม ตบเหรอ ตบเหรอ ตบเหรอฮะ อืม อะไรวะเนี่ย ทางลับ อ้าว อะ โคตรแย่ เกม ฮัลโหลโวดิไซบรโอ้ เคมแกล้งกันตรงนี้นี่เอง ไปไกลๆเลยไป โอเค ตบเอง ตบเองอะว้าว thank you bro โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็คือ สนุกมากนะ อือคล้ายๆพี่แท้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ อย่าลืม กดไลค์ให้ได้ประมาณ ยี่สิบ ไลค์ก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ